เพื่อนไปร้านกาแฟสั่งโกโก้กิน แล้วอยู่ดีดีก็เจอสาวสองคนตรงสเปคเพื่อนผมมากมากเลย เค้าเดินไปสั่งกาแฟ
เอาเป็นว่าคุณอยู่ร้านกาแฟกับเพื่อนและพบสองสาวที่มีสเปคเพื่อนคุณมาก ถึงแม้จะพบสาวที่มีสเปคคุณมาก ก็ควรแสดงนิสัยที่ดี อาจจะขอชื่อสาวคนแรกสักที หรือคุยกับเธอสักหน่อย อย่าพยายามจะกระทำอะไรที่อาจจะขัดต่อความสุขของเธอ หรือขัดต่อความเจริญอยู่ของร้านกาแฟ ควรพยายามจะสร้างความสุขสำหรับทุกคนรวมทั้งเธออีกด้วยครับ
แต่ปัญหาคือ